รู้ว่าพี่ไม่ขอรับชัญญ่าทำตามประสงค์แตงโมเรื่องเบิร์ดสิ่งสุดท้ายที่ทำให้ได้ต้องบอกว่าล่าสุดชัญญ่าธรรมดะทายาทอสังหาชาวญี่ปุ่นก็ได้ส่งของขวัญให้เบิร์ดเนื่องจากเป็นสิ่งสุดท้ายที่ทำแทนแตงโมโดยงานนี้ชัญญ่าธรรมดะก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าพี่โมน้องปิดจ็อบให้เรานะหลับให้สบายไม่ต้องห่วงอะไรแล้วคิดถึงมากๆคนสวยที่สุดจะตลกของน้องอีกทั้งเธอนั้นยังได้เขียนข้อความฝากถึงเบิร์ดว่าถึงพี่เบิร์ดชัญญ่าขอส่งของขวัญที่พี่โมเคยปรึกษากับฉันไว้ว่าอยากซื้อให้พี่เบิร์ดนะคะมีคนบอกมาแล้วว่าพี่เบิร์ดไม่รับของขวัญสุดท้ายที่ชัญญ่าสามารถทำให้พี่โมได้ขอให้พี่เบิร์ดรับไว้และเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆเพื่อพี่โมนะคะตอนย้ายไปพังงาก็เอาออกมาต่อเล่นๆนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ